ฮัลโหล ใครยังไม่มาต้องรีบมาแล้วนะคะ งานตลาดนัด Christmas Market ในสวนพอแอนพอของโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อพระรามเก้าค่ะ ยังเหลือเวลาอีกวันครึ่งนะทุกคน งานจะเลิกวันที่ ยี่สิบเอ็ด สี่ทุ่มนะคะ พาลูกๆไปสนุกกันค่ะ เมื่อวานแม่โอกับหรรษาพาเพลินแล้วก็ป้าคือแบบสนุกมากๆค่ะ สนุกด้วยเหนื่อยด้วยอิ่มด้วยอิ่มทั้งหมาทั้งคนเลยค่ะ พุงจะแตก <laughs> มาเดินชมบรรยากาศงานไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน คลิปเราอาจจะแบบสายไปมาทุกทิกมากเลยนะคะ เพราะว่าลูกๆคือจะเหินเหินหาวอย่างเดียวเลยอ่ะ หรรษาพาเพลินจะแบบพุ่งใส่อย่างเดียวไปหาเพื่อนบ้างไปหาของกินบ้างไปหาร้านต่างๆบ้างค่ะ งานนี้คือเข้าฟรีทั้งคนทั้งน้องหมานะทุกคน จะมีกิจกรรมสอยดาวลุ้นรางวัลใหญ่ด้วยนะคะ แม่โอก็ได้รางวัลใหญ่มา ทุกคนคงเห็นแล้วเนาะในภาพที่อวดไปวันก่อน แล้วก็ค่าสอยดาวแค่คนละห้าสิบบาทนะคะ ต่อหนึ่งดวง ไปดูพาเพลินเล่นเกมกันทุกคน อันนี้คือสนุกมาก แม่โอคิดในใจตลอดเลยว่าพาเพลินอ่ะมันจะทำได้ไหมอ่ะ มันจะอยู่นิ่งๆแล้ว แล้วคือเดินสามารถเดินมาหาแม่โอได้ไหม หรือว่าสั่งให้รออยู่ตรงนั้น แล้วก็เดินมาหาแม่จะทำได้ไหม มันจะออกนอกลู่นอกทางไหม คือลุ้นมากทุกคน แล้วคือคลิปป้าถ่ายได้ไว้แค่ตอนที่แม่โอเอาพาเพลินไปเดินไว้ข้างหน้า แล้วก็ตัวเองก็เตรียมมาเดินรอลูกใช่ไหม แล้วตาก็ตื่นเต้นที่ลูกทำได้ก็กดลืมกดโทรศัพท์ต่อ
เส้นชัยก่อนอ่าจะเป็นผู้ชนะแล้วก็มารอชิงชนะเลิศอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่เรายังมีบุญอยู่ค่ะคลิปนี้ที่ได้คือน้องสร้อยน้องเอฟซีเนาะถ่ายไว้ให้แม่โอก็เลยได้มีอวดให้เพื่อนๆค่ะ
ถ้าน้องหมาถึงแล้วผู้ปกครองยกมือนะคะคุณพ่อคุณแม่น้องยกมือได้เลย
อ่ะมารอลุ้นดูว่าระหว่างพี่เข้าตูนะกับน้องพาเพลินเนี่ย
เดี๋ยวเราจะ เริ่มกันเลยนะคะ อ่ะ
ใครจะไปหาแม่กันถึงแม่ก่อนกันค่ะทุกคน
ประจำที่ค่ะ สองสองบ้านสองบ้าน
พาเพลินก็ดูงงๆนะ แต่คือ
ค่ะ
คือแบบทำได้อ่ะ ปล่อยเชือกจูงแม่ไม่อยู่ก็ยังนั่งรออยู่ตรงนั้นได้ เอาล่ะทุกคนมาลุ้นไปด้วยกันค่ะว่าระหว่างพี่เข้าตูกับน้องพาเพลิน
อ่าเดี๋ยวจะหนึ่งสองสามแล้วก็วิ่งนะคะ
ใครจะถึง แม่ก่อนกันนะคะ
อ่า
พี่เขาเตรียมปล่อยตัวสตาร์ทแล้วค่ะ
อ่าหนึ่งสองสามเริ่ม
มาได้แต่ด้วยความที่ออกตัวช้าแล้วบวกกับขาสั้นค่ะทุกคนภารกิจสำเร็จนะ แต่ว่าได้ที่สองโอเคแหละแค่นี้แม่กับป๊าก็กรี๊ดแล้วว่าคือป๊าตะลึงจนลืมกดถ่ายคลิปอะคิดดูดิคะ
โอเคค่ะจะได้บ้านน้องฝั่งนี้ชื่อน้องอะไรคะ น้องข้าวตูนะคะเป็นผู้ชนะในรอบนี้ค่ะแล้วก็อีกสองบ้านค่ะ
และนี่คือภารกิจของป้าโอกับหลานๆค่ะ <laughs> มีป้าโอก็ต้องมีแจกขนมนะคะทุกคน คือเด็กๆจะกรี๊ดมาก <laughs> จะรักป้าโอมาก เพราะป้าโอมีขนมเจอกันทีไรก็จะแบบมองตากันปิ๊งปิ๊งแจกขนมได้หรือยังฮะ และนี่คือพี่ข้าวตูแชมป์ของเรานะคะ ที่เล่นเกมกันไปเมื่อกี้นี้เนาะ ที่เห็นหรรษาพาเพลินลิ้นบานแบบนี้นี่คือไม่ใช่ร้อนนะทุกคนนะที่ในงานคืออากาศดีมากแล้วก็มีพัดลมตั้งไว้ให้ทุกจุดเลยค่ะพัดลมตั้งไว้เยอะมาก ในงานมีสินค้าเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงให้คุณพ่อคุณแม่ได้ช้อปปิ้งกันเยอะแยะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสายจูงวิตามินเสื้อผ้าแชมพูขนมแล้วเดินไปก็ไม่ต้องกลัวหิวนะคะเพราะว่าในงานนี้เขามีร้านอาหารจัดเต็มเลยค่ะรีบพาน้องๆไปนะคะพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว
เอาพาเพลินอันจิวมาทางนี้ อ่ะให้พี่เขาถ่ายรูปก่อน
คอย นิ่ง คอยนะ คอยนะ ปล่อยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ดิจิ๋วว่า จิ๋วว่าเสี่ยงนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
จิ๋วจิ๋ว คอย คอยดี หนึ่ง สอง
พี่เพลิน
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด
ผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงทั้งคู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน Christmas Market นะคะที่สวนพรทองนะคะโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อพระรามเก้าของเรานั่นเอง
ใครยังไม่ได้ไปและอยากพาลูกรักสี่ขาไปวันนี้ยังทันนะทุกคนงานเขาเลิกสี่ทุ่มนะคะในงานก็มีกิจกรรมสอยดาวนะทุกคนนะมีของใช้สัตว์เลี้ยงอย่างที่แม่โอเอ่ยไปคลิปที่แล้วให้พ่อหมาแม่หมาได้ช้อปปิ้งกันเยอะแยะเลยค่ะและถ้าเกิดช้อปปิ้งจนเหนื่อยแล้วถ้าหิวก็ไม่ต้องกลัวอดนะคะเพราะที่นี่มีร้านค้าจัดหนักจัดเต็มให้เราได้อุ่นท้องกันเลยล่ะค่ะ และเมื่อขวิดน้อยมาพร้อมการยิ้มหวานค่ะแบบหวานเจี๊ยบ <laughs> เห็นฟันชัดแจ๋วเลยค่ะการถ่ายรูปหมู่ของเราเลยต้องมีคุณป่าเจี๊ยบกั้นกลางนะทุกคนนะตอนนี้ขวิดเขาแบบว่าห่วงป่ามากค่ะเริ่มโตเป็นสาวแล้วเขาห่วงป่าเยอะเลยค่ะใครเข้าใกล้ไม่ได้เนาะก็จะยิ้มหวานใส่เพราะฉะนั้นรูปหมู่ของเราเนี่ยคุณป่าก็ต้องนั่งขั้นกลางค่ะเด็กๆนั่งใกล้กันไม่ได้ แล้วคือแบบ <laughs> เป็นการถ่ายรูปหมู่แบบเสียวๆมากเลยค่ะ <laughs> และนี่คือความสตรอเบอร์แหลของคุณพาเพลินค่ะเนี่ยกับพี่สร้อยเนี่ยพี่
สร้อยเหลือเก
เอฟซีคนนี้น่าจะเจอกันเป็นครั้งที่สองเองนะแล้วดูดิออนเขาแบบว่าไม่ห่างไกลนั่งให้เขากอดส่วนไอ้จิวเหรอนั่นเลย
ิน อู้ดูพี่เพลินดิ
คุกขี้ดินขี้ฝุ่นอยู่ตรงนั้นอะ <laughs> จริงๆแล้วมันอยากไปเดินเล่นนะแต่ว่าปล่อยไม่ได้ค่ะถ้าปล่อยเชือกนี่คือไปไกลแสนไกลแน่นอน เมื่อแม่โอกับปาหิวค่ะ ก็ต้องมาหาอะไรใส่ท้องนิดนึงนะคะ จะได้มีแรงจูงลูกๆ แม่โอสั่งไส้กรอกกระเทียมอยู่ตรงนี้ค่ะ
เออเฮ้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 อ
ตรงที่จิ๋วเอาหน้าไปจิ้มอ่ะ ส่วนป๊าก็คือ
เนียนซะละเนียนไป
สั่งเครื่องดื่มอยู่นะคะ อีกฝั่งหนึ่งกับพาเพลินค่ะ
ไม่ใช่ของจิ๋วลูก
อย่างที่บอกนะ ไม่ต้องกลัวหิวนะคะ
เออ อู้
มีทั้งของกินของคนแล้วก็มีขนมของน้องหมานะ
รถติดไม่ไหวแล้วพะเพลินคอห้อยแล้วอ่ะ
คอห้อยเลยเหรอ
เออ รถติดมากเลยค่ะ ออกจากงานมาสี่โมงครึ่ง เนี่ย รถยังอยู่ติดอยู่เสือใหญ่อยู่เลย เออ เขาข้าวมาให้จิ๋วเปล่า จิ๋วหิวข้าวไม่ใช่หรอ เขาจะเอาข้าวมาให้จิ๋วเปล่า เออ เหนื่อยกันเลยวันนี้ สนุกแต่แม่โอเล่นเกมด้วย <laughs> พี่เพลินก็ไปเล่นเกมกับแม่ พี่เพลินเก่งมาก มาแวะซื้อกับข้าว นี่คนละครึ่งด้วยนะ เออ หนูป้าอยู่ร้านโน้น นี่ นี่ เด็กๆก็สลับที่ไปอยู่ข้างหน้ากันหมดละ จิ๋วหลิว จิ๋วหลิวเก่งไหมวันนี้ จิ๋วหลิวหิวข้าวเปล่า จิ๋วหิวข้าวเปล่า ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยนะวันนี้ ยังไม่กินข้าวเย็นเลยนะ <laughs> วันนี้กินถึงดึก วันนี้ถึงบ้านกันดึกนิดนึง เออ กินข้าวเย็นดึกเนาะ แม่ต้องไปทำความสะอาดหนูอย่างดีด้วยเนี่ย เมื่อแม่เช็ดตัวให้เรียบร้อย ลูกก็สภาพเป็นอย่างนี้ค่ะ <laughs> หมดสภาพจากที่เห็นมาจากไปเที่ยวมานะ เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยสภาพเนี่ย แล้วก็คือขนตุ๊กตามาเล่นทุกตัวนะจ๊ะ แล้วก็นอนกันเคียงข้างตุ๊กตาเนี่ยทางขาเล็กน้อย <laughs> เพลียเพราะว่าวันนี้ไม่ได้นอนกลางวันใช่ปะ จิ๋วไม่ได้นอนกลางวันใช่ปะพอขึ้นรถน่ะ นั่งหลับอ่ะ นั่งสับประงกหลับอ่ะ เออ